รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ โรงเรียนร่วมพัฒนาหรือ Partnership School โครงการนี้เป็นโครงการความร่วมมืออย่างเข้มข้น ระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน ในการบริหารจัดการโรงเรียน จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ
โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาหรือที่เรียกว่า Partnership School เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรม โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญสำคัญประกอบไปด้วยการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาประเด็นถัดไปก็เพื่อต้องการที่จะส่งเสริมเรื่องของการสนับสนุนยกระดับคุณภาพการศึกษาสร้างทักษะชีวิตที่ดีให้กับผู้เรียน ส่วนประเด็นที่สามก็คือการที่จะสร้างให้สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้มีทักษะในส่วนของการเรียนรู้ตลอดชีวิตและประเด็นสุดท้ายเพื่อต้องการที่จะสร้างเครือข่ายในส่วนของการส่งเสริมเรื่องของโอกาสด้านคุณภาพการศึกษาเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาซึ่งคิดว่าการดำเนินการตามโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถือว่าเป็นความสำเร็จเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่จะสร้างคุณภาพให้เกิดขึ้นในชุมชน
โรงเรียนในโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาเป็นโครงการที่สร้างแนวคิดนวัตกรรมในการบริหารจัดการศึกษาโดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและก็บริษัทมูลนิธิองค์กรซึ่งมีนโยบายที่จะบริหารจัดการช่วยเหลือสถานศึกษาในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่งได้ให้การส่งเสริมสนับสนุนโครงการนี้โดยได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารเขตพื้นที่การศึกษาท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครูผู้ปกครองชุมชนและลูกๆนักเรียนทุกคนให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับประการที่สองได้อบรมคุณครูให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในเรื่องของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในเรื่องของ เอ็น ที โอ เน็ต แล้วก็ในการจัดทำแผนการศึกษาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและก็ครูที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ ไอ ซี ที นะครับ
โรงเรียนบ้านพลแพงเจรวนนท์ทิศห้าจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาลถึงชั้นม หก โรงเรียนจะขาดแคลนด้านงบประมาณด้านสื่อการเรียนการสอนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะด้านคอมพิวเตอร์เมื่อโรงเรียนเข้าร่วมโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาได้มีเครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัททูคอร์ปอเรชั่นจำกัดได้สนับสนุนด้านคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนรู้ทั้งสิ้นจำนวนห้า ร้อยเจ็ดสิบหก เครื่อง ทั้งนักเรียนและครู เราได้รับมอบคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงชั้นม หก เพื่อใช้ในการเรียนการสอน เมื่อครูและนักเรียนได้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเพื่อการเรียนรู้มาแล้วทำให้ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนสอนได้หลากหลาย โดยบูรณาการทุกกลุ่มสาระ นักเรียนเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ง่ายขึ้น สืบค้นงานต่างๆ ด้านการเรียนการสอน ร่วมจัดกิจกรรมการเรียนสอนกับครูอย่างสนุกสนานทำให้ปัญหาด้านการขาดแคลนสื่อลดลงเป็นอย่างมาก นักเรียนมีความสุขในการเรียน ปัญหาได้เห็นเด่นชัดก็คือนักเรียนไม่โดดเรียน แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้เป็นอย่างดี ผู้ปกครองก็มีความยินดีที่บุตรหลานของตนเนี่ยถือโน้ตบุ๊กมาเรียนทุกวัน ผู้ปกครองก็จะมีความดีใจที่บุตรหลานของตัวเองได้มีโอกาสในด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมือนกับเด็กในเมือง นอกจากนี้โรงเรียนบ้านโพนแพงเจียรวนนท์ทิศห้าเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โดยโรงเรียนได้ดำเนินการ เช่น ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งได้มีเครือเจริญโภคภัณฑ์ ยื่นมือเข้ามาสนับสนุนตั้งแต่เบื้องต้น โดยให้งบประมาณก่อสร้างโรงอาหารขนาดใหญ่ถึง หก ล้านบาท แล้วก็ก่อสร้างอาคารเรียนให้ในขณะที่โรงเรียนได้ประสบปัญหาขาดแคลนอาคารเรียน ด้านอาชีพทางกลุ่ม ซี พี ได้สนับสนุนไก่พันธุ์ไข่ แล้วก็สร้างโรงเรือนให้เพื่อที่เด็กได้เป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกทักษะอาชีพต่อไปในอนาคต แล้วก็มีกลุ่มสนใจต่างๆ เช่น กลุ่มแปรรูปอาหาร กลุ่มช่างตัดผม แล้วก็อื่นๆ ในอาชีพที่เด็กน่าจะนำไปสู่อาชีพในอนาคตได้ครับ
ค่ะ นี่คือตัวอย่างความร่วมมือที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตสำหรับวันนี้มองมุมใหม่ Five Focus ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เฮ้